เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ สวยสภาพดีราคาไม่แพงด้วยครับ ห้องเครื่องก็สวยกิ๊บตามนี้เลย สะอาดด้วยบอดี้เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนัก สีสันสวยเงาวิ้งทั้งคันครับ รถเดิมๆโรงงานเดิมยันล้อแม็กนะครับคันนี้แม็กลายโรงงาน เป็น Nissan Sunny ซูเปอร์นีโอครับ ตัว top สุดกุญแจรีโมท มีแอร์แบ็ก ABS ให้ครบๆเลย กระจกไฟฟ้าครับ แล้วก็เจ้าของเปลี่ยนแบตใหม่ให้อีกหนึ่งลูก สีสันสวยๆบอดี้บางๆ ไม่มีชนหนัก แอร์เย็นเพลงเพราะภาษีเต็ม ขับกันยาวๆเป็นปีหน้าครับ 18 พฤษภาคม 67 นู่นเลยครับ ข้ามปีเลยทีเดียว ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย นี่ครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ